สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาทำบะหมี่เหลืองค่ะ เส้นเขาเรียกอะไร เส้นบะหมี่ไข่นะคะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่าชูกาเมงนะคะ ก็อันนี้สูตรนี้นะคะ ถ้าอยากทำเป็นสีเขียวก็ใส่น้ำคั้นของผักคะน้านะคะ แทนน้ำก็จะได้เป็นหมี่หยก หรือเราจะคลึงแผ่นบางนะคะ ให้เป็นเกี๊ยวก็ได้นะคะ แผ่นเกี๊ยวก็ได้ก็วิธีทำไม่ยากเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจากนี้นะคะ ใช้ไข่2ฟองนะคะ ไข่2ฟองนะคะ แล้วใส่น้ำเพิ่มลงไปนะคะ ก็ไข่นะคะกับน้ำนะ ผสมกันให้ได้125ซีซีนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อีกครึ่งนะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ค่ะ แล้วแป้งที่ใช้นี่เป็นแป้งขนมปังนะคะ แป้งขนมปัง 300 กรัมนะคะ ทำเป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ แป้งขนมปังหน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แป้งขนมปังนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ตีให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ไป จากนั้นนะคะ ก็ใช้ตะเกียบนะคะ เนี่ยค่ะ คนนะคะ นี่เห็นไหม พอเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ต่อไปก็จะใช้มือนะคะ ทำเบาๆเฉยๆนะคะ ไม่ต้องไปบีบอะไรนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะแรปไว้นะคะ ปิดฝาไว้ แล้วพักแป้งไว้ 30 นาทีนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยอากาศร้อนก็ใส่ตู้เย็นด้วยนะคะ ค่ะ เราก็มาดูแป้งกันนะคะ ที่เราพักไว้ 30 นาที นี่นะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ไข่ก็จะเข้าไปอยู่ในแป้งนะคะ นี่เราก็ มานวดนะคะ ให้เขาเป็นก้อน แล้วก็โรยแป้งนวลไปนะคะ เขาจะได้ไม่ติด ค่ะนี่แหม่มก็ใส่เครื่องนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเบอร์3นะคะ ความบาง นี่ค่ะ เห็นไหม ก็จะได้แผ่น เนี่ยค่ะ ยาวๆแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็มาหมุนกันต่อนะคะ โอ้ เส้นยาวมาก เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แล้ว นี่ค่ะ เส้นบะหมี่ไข่นะคะ เห็นเปล่า ค่ะ หลังจากที่ได้เส้นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาคลุกกับแป้งด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกัน นี่ค่ะ เห็นไหม เส้นสวยเลย ก็ต้องคลุกกับแป้งอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเนาะ ลองไปทำดูนะคะ ก็เหนียวนุ่มด้วย ถ้าอยากให้เส้นเหนียวนุ่มเราก็หมักนานหน่อย แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ นะ แต่ถ้าหมักข้ามคืนเลยก็ดีเลยเนี่ย เหนียว <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาจับเป็นที่ก็ได้ ค่ะ ก็ถ้าสนใจสูตรอาหารอื่นๆของแหม่มนะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน YouTube Channel นะคะ ก็มีอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น วิธีปลูกผักมากมาย แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ ก็สนใจเข้าไปดูได้ แล้วก็ถ้าจะพูดคุยกันก็เดี๋ยวเข้าไปคุยในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ค่ะ นี่ โอ้โห ง่ายๆเลย <laughs> สวยดี ค่ะ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ